ระปากเยอะขนาดนี้ก็ช่วยไม่ไหวนะเอ้าคุณเต็มปะมันทำอะไรอ่ะคุณกลับมาอยู่กับเราแล้วใช่ไหมครับเปล่านะรู้จักกันเหรอเป็นบุญบุญเจอะนะทนายโดนจับไปด้วยก็แย่สิไม่จะว่าไปคนข้างหลังนั่นใครเหรอครับชินิจิโนะอากิระท็อกคิวเจอร์ประมาณนั้นท็อกคิวเจอร์เหรอ ก็ละหนดีนี่นายิบยิบเช็ดถ้าเกมรถไฟนี้จอดอยู่กับที่เมื่อไรทุกคนก็จะระเบิดปึ้มเฮ้ยเอาจริง่ะเนี่ยพี่หน่อยจริงสดสดเฮ้ย แม่ฉันชอบจริงๆวิธีเล่นสกปรกเนี่ยขาถ้าไม่มีแรงจะเดินแล้วแต่ก็ขอไหนช่วยแบ,บนี้เราก็หยุดไม่ได้ด้วยจิโอ้จริงด้วยแฮค่ะทำย,ยังไงดีล่ะนี่แบบที่เจ้ายังไงดีล่ะเนี่ยถ้าหยุดไม่ได้ก็ไม่ต้องหยุดสิ